สวัสดีครับ มื้อนี้สบายใจไทบ้านเนาะ สิพา พ่อแม่พี่น้องมา เปรียบเทียบมันนะครับผม สองสายพันธุ์พี่น้องมื้อนี้นำเสนอ อ่าอันนี้เป็น สายเดี่ยวพี่น้องสายเดี่ยวหรือว่า ระยองเก้าเนาะพี่น้อง นะครับ สายเดี่ยวหรือว่าระยองเก้า นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับเกษตรศาสตร์ ห้าสิบนะครับผม ดินทีซับเนาะพี่น้องเนาะที่ต่ำ ที่ต่ำนะครับผมที่น้ำร่วมพี่น้องที่น้ำร่วมผมปลูกช่วงเดือน อ่ามกรานะครับปีใหม่แล้วผมผมถึงมาปลูกเนาะพี่น้อง มันกะจีอายุก็เพิ่งเจ็ดเดือนเนาะพี่น้อง กะสีบอ อายุยังไม่หลายปานใดพี่น้อง แปลงที่แล้วเนี่ยปลูกก่อนเนาะปลูกต้นเดือน ต้นเดือนธันวา
พอมึงเบิ่ง มาปลูก
อืม แปลงนี้ก็สิ ทีนิดนึงพี่น้อง จัดว่าทีค่อนข้างทีเดี๋ยวผมจะแพนให้เบิ่งนะ ความทีของเขา พี่น้องเบิ่งเอา ทีตึ๊บเลย นะครับผม เดี๋ยวที่มาขวดเบิ่งหัวก่อนพี่น้อง ขวดเบิ่งหัว อ่า ระยองเก้าก่อนพี่น้องหรือว่า ชาวบ้านก็สิเอิ้นมักเอิ้นสายเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เอา เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งเบิ่งสายเดี่ยวก่อนพี่น้องเบิ่งสายเดี่ยวก่อนมันเจ็ดเดือนเนาะ อ้าว อู้
โอ้
โอ้โอ้ดินทรายพี่น้องดินทราย
โอ้
อ้าวสายเดี่ยวก็เอาเรื่องกันตัวนี้ สายเดี่ยวสายเดี่ยวเอาเบิ่งสายเดี่ยวก่อนพี่น้อง
อืม
อ้าวเอาเรื่องเอาเรื่อง ได้การอยู่กันนี่นี่
<laughs> ใส่เดือน
ใส่เดือนนี้เอานี้ก่อน อ้าวได้การอยู่ได้การอยู่พี่น้อง ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้
ถือว่า
ว้าว
อืมอ้าวนี่เบิงเบิงจักสองเงา เบิงสายเดี่ยวจักสองเงา อืมหัวค่อนข้างใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ ที่สัก ใหญ่กว่าขวดเอ็มร้อยอะเนาะใหญ่กว่าขวดเอ็มร้อยสักหน่อย หัวนี้ก็สิเกือบท่อขวดไอ เกือบท่อขวดสปอนเซอร์ไปหัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ กะเหย้าเขาโม่ได้เป็นหัวมันหัวเหย้าอยู่แล้วพี่น้องเขาเป็นมันหัวสั่นดกเนาะ ความดกโอเคใส่ได้ความดกอ่ะไปก่อนเดี๋ยวหาอีกเงาหนึ่ง เราจังไปเบิ่งเกษตรศาสตร์กัน อ่ะเบรกไว้ก่อน อ้าวมาเบิ่งต้นที่สองของสายเดี่ยวเนาะ อ่ะ โอ้โหเดี๋ยวนิ้ว อืมโอ้
อื้อห
ดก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 
ือ อุ้ย
ดกคักโอ้ยดกคัก
เขาท่าแท้วะ
อ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งเกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ กับตัวนี้ พี่น้องไอ้ ตัวเนี่ยนะเขาจะถือกระดินทรายเด้อพี่น้องเนี่ย
อือหือ
อ่าสายเดียวนะเขาจะถือถือมากๆสอบมากๆก็ดินทรายออกซับๆน้อยๆพี่น้อง ออกซับน้อยๆเขาก็จะโอเค
อือหือ
ตัวมาเบิ้งคางนี่มาเบิ้งคางนี่พี่น้องเบิ้งว่ามัน ความสวยมันเจ็ดเดือนพี่น้อง เจ็ดเดือนพอทีมันซับมันลงบ่ได้เนาะ
อืมพองสองสั่น
รถมันรถ รถลงบ่ได้ง่าย
สองสามสั่นเลยเนาะเฮ้ย
อืมอืมหลายสั่นอยู่ดิ ไอ้ รถมันลงบ่ได้ง่ายพี่น้อง รถมันลงได้ตอนปีใหม่แล้วเนาะเบิ่งมาพี่
โอ้โห
เดี๋ยวนับเล่นๆก็ได้สายเดียวสายเดียวเดี๋ยวนับเบิ่ง
อือหื
เงานี่ได้ควักไปเลย
อ
ควักเต็มแล้วก็ลองนับเล่นๆบ้างพี่น้อง นับเล่นๆนับเล่นๆอันนี้สายเดียวดินทราย พี่น้องก็อย่าไปเปรียบเทียบกับดินท่ามเด้อพี่น้องอย่าไปเปรียบเทียบกับดินท่ามดำเด้อ เพราะว่าเพราะว่าดินดินบ้านผมมันมันมันเป็นทรายเนาะ ทรายขี้เป็ดนะครับทรายน้ำซับ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านพี่น้องก็คือ ดินอันหน้าขี้กระต่ายนะพี่น้องหน้าบะอย่างประมาณนั่นแหละ ความงามของเขา
ถอนออกบ่ได้บ่เฮ้ย
บ่ถอนแล้วเดี๋ยวให้นับนะให้นับนะ เดี๋ยวเขาสินับให้พี่น้องผมเบิ่งเด้อ
อืม
เอาเอาเลยเล็กๆน้อยๆนับเบิดเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้านะหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาคร่าวๆนะพี่น้องสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดหัวพี่น้องสิบเจ็ดหัวเอาก็ถือว่าเออเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เอาการอยู่พี่น้อง เอาเรื่องอยู่โอ้ยเราเห็น อ่า เอาเฮาเบิงสายเดียว สองเงาแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิงเกษตรศาสตร์หาศูนย์บายปลูกมือเดียวกันครับพี่น้อง ปลูกมือเดียวกัน เดี๋ยวเฮาเบิงเกษตรศาสตร์หาศูนย์พี่น้อง เปรียบเทียบกันเบิง อันนี้เกษตรศาสตร์หาศูนย์ปลูกมือเดียวกันพี่น้อง อายุเดียวกัน อ่ะอันนี้เปิดกว้างๆเลย
อือหืออันนี้คืออันนี้ก็ดี
เขาเขาได้ทรายอยู่แล้วเขาสอบทราย แต่แต่ผมที่บอกแบบนี้พี่น้อง เกษตรศาสตร์หาศูนย์เนี่ยเขา เขาจะย่าวกลัวเด้อหัวเขาจะย่าวกลัว สายเดียวประมาณจัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะความยาวสายเดียวจะแค่นี้ประมาณนี้ ประมาณ คืบกลัวเนาะสายเดียว แต่เจ้าหาศูนย์เนี่ยจะไปกลัวสักหน่อยนะครับ จะได้เป็นศอกเนาะ อาจจะเป็นศอกหนึ่งประมาณนั่นแหละ เอ๊บเดี๋ยวเบิ้งข้างหุ่น อ่าเงานี้เงานี้กลางๆบดก เอาไปเป็นเงาดกๆก็ได้เดี๋ยวเบิ้งเงานี้ก่อน ปึ๊บ เพราะว่าเมื่อกี้เขาเบิ้งมาสองเงาเห็นป่ะสายเดียว
อืม
สายเดียวสองเงา อ่าตัวห้าศูนย์เขาจะได้ใหญ่เนาะ จะได้บึกบึนใหญ่ นิดนึง นะครับใหญ่ แต่แต่เงาแรก จะคือสายเดียวเงาแรกบดกคือกันพี่น้องบดกแต่ก็ได้อยู่ ได้ได้ใหญ่พี่น้องขวดสปอนเซอร์ ขวดสปอนเซอร์ได้ใหญ่
ไม่ก็ได้อยู่นั่นตัวน่ะ
ได้ได้ถือว่าได้อยู่
สอง สี่หก เจ็ด
สี่หกเจ็ดเจ็ดหัว
อืม
แปดหัวนี่เป็นหัวล่างนี่อืม
แปดหัวของไต่อืม
เอาเดี๋ยวไปเบิ้งอย่าอีกสักเงา เอาเบิ้งเงานี่พี่น้อง เบิ้งเงานี่เลย ผมว่า ตอนแรกผมว่าจะถอนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าว่าว่าจะถอนให้พี่น้องเบิ้งกะมันยังไม่ทันได้ ได้ถอนเนาะมันมันมันแฉะพี่น้อง แต่ทุกปีถอนไปแล้วเด็กแปลงนี่ ทุกปีถอนไปแล้วเพราะว่าฝนเขาดีกว่านี้เนาะ เอาดกแปลงนี่ไอหัวนี่ เงานี่ดกเงานี่ดกเงานี่ได้เลย
อืม ดก
เงานี่ดกอืม ขามฟังหุ่นก้อน อีกประมาณนี่แหละครับอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งหรือสิบมื้อพวกนี้ผมก็ถอนแล้วแปลงนี้ แต่ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนเนาะ โอ้ดกอยู่ดกอยู่เอาเอาเรื่องอยู่
อืม
เอาเรื่องอยู่ใช้ได้อยู่
อืม
อืมใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้คือกัน อ่า
อืม
อายุเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนดินทรายเนาะดินบ่งามพี่น้องดินบ่งาม ใส่ปุ๋ยข้างเดียวพี่น้อง ใส่ปุ๋ยข้างเดียวแปลงนี้ เห็นว่ามันอายุมันสั่น
ยางมัน มันทีโพดเนาะ
อืม ก็ลองมึงไง อยากลองปลูกทีก็จัดให้ตัว ทีหนึ่งอ่ะอีกเงาหนึ่งอีกเงาเดียว เงาหนึ่ง เงาหนึ่งพี่น้อง โอ้โอ้เงานี่
โอ้
เอาเอาเอาอยู่เอา เอาเรื่องเอาเรื่องเงานี่
ดก
ดกได้เงาด้วยสิ
อืม
ได้ดกได้เงาพี่น้อง พี่น้องที่เขามารับชมสบายใจไทยบ้านพี่น้อง พี่น้องเอ่อ ฝากคอมเมนต์ได้พี่น้องเด้อคอมเมนต์นะครับ เรื่องเรื่องพันธุ์มันเรื่องหยังพวกนี้แหละ มาพี่น้องบ้านพี่น้องลงพันธุ์ใดนะครับ ราคาเท่าไหร่ทั้งหุ่นนะครับ แล้วก็ บ้านผมตอนนี้อยู่ที่ ร้านถ้อยกะสองบาทหกสิบห้าอยู่พี่น้องร้านถ้อย สองบาทหกสิบสองบาทหกสิบห้า เป็นร้านถ้อยเนาะ
อืมดกดกดก
ถ้าแม่นลงแป้งกะสองบาทอ่าสามบาทสี่สิบลงแป้งเนาะ แต่มันลงแป้งไกลบ้านไกลบ้านมันเปิดพี่น้อง สองแดนไปห้าสิบหกสิบกิโล
อื ม
อ่ะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักๆดู อ่ะ อีกประมาณสิบมือเลยเนี่ยพี่น้อง ผมก็ยีถอนแล้วมันก็เริ่มจะแฉะนิดหน่อยละ เนาะเริ่มแฉะนิดหน่อยละเบื้องฟังคุณจะสวยกว่าบ่ ลองดู
โอ้ได้หลายอยู่เฮ้ย
อืม สำหรับมื้อนี้พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาเปรียบเทียบเนาะ เปรียบเทียบพันธุ์มัน อ่าสำปะหลังพี่น้องสำปะหลังสองสายพันธุ์เนาะ อ่า ระยองเก้าหรือว่าสายเดี่ยวเนาะแล้วก็เกษตรศาสตร์หาศูนย์พี่น้อง พ่อพี่น้องนะแม่นเขามารับชมกับฝากนะครับ อ่ากดแชร์นะครับกดไลค์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับผมแล้วก็มีคำถามยังก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับผมเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผม พิซซ่าน้อยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนพี่น้องอีกจักสิบกว่ามื้อนะครับผมถอนเนี่ยผมจะลงคลิปให้เบิ่งอีกนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม ไปแล้วไปแล้ว